ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม โค้ชคนเดิมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Ball and Axe ใน Roblox นะครับผม ก็ นะง่ายๆครับผมเกมนี้จริงๆนะครับผมง่ายๆนี่ง่ายปะล่ะเออง่ายจริงนะครับผม มันง่ายมาก นี่นี่อ่ะ นี่ ง่ายจริงๆนะครับผมใครบอกว่ายากเนี่ยต้องเปลี่ยนคำพูดนะครับมันง่ายมากเลยนะครับผมเนี่ย โอ้โหยังไงก็ผ่านเห็นทำไม ผมเห็นหลายคนเขาบอกว่ามันยากกันนะครับทำไมมันทำไมเขาถึงบอกกันอย่างนั้นนะออกจะง่าย ง่ายนะ จริงง่ายง่าย ง่าย ง่ายง่าย ง่ายจริงๆนะครับผมนี่อะไรอ่ะเอ้า what what ฮะบล็อกล่องหน เอ่อคือตัวเรายืนได้ครับแต่ว่าแอคเราหรือว่าขวานเราอะ แตะไม่ได้นะครับผมไปไปแบบชิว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  ชิวชิว เออ ง่ายๆบอกว่า ง่าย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  นะครับผมง่ายง่าย ง่ายง่าย เออ นะครับผมนะเกมนี้ใครอยากเล่นก็เล่นได้นะครับมันง่ายจริงๆ นะครับผมเออจริงๆนะจริงๆนะเออง่ายง่ายง่ายจริงๆนะครับ ชุบ ชุบ เออ เอ๊ะ อึ๊บ โอ้ อึ๊บ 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 เออ เออ ชุบ อ้า ครับ ง่ายจริงๆนะครับผมง่าย ง่ายจริงๆนะครับ เออสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นได้นี่ก็คือ พิมพ์คำว่า ball and axe นะครับ หวังว่าจะไม่มีใครพิมพ์ไม่เป็น นะ ง่ายๆนะครับไม่กดดันเลยนะเกมนี้เป็นเกมที่ง่ายๆสบายๆนะครับใครอยากเล่นก็ได้ได้นะครับผมเป็นแบบใน Roblox ที่ไม่ค่อยดังมากนะครับผมก็ไม่รู้ทำไมนะสงสัยว่ามันจะง่ายเกินไปนะครับผมเนาะนี่เลยดิออกจะง่ายออกเนาะผมขึ้นมาด้านบนแล้วเนี่ย สูงเท่าไอ้นี่เนี่ยอุ นะง่ายๆง่ายมากเลย ใช่มันง่ายมาก นะครับผมง่ายจริงๆเนี่ยโอ้ยไม่ต้องใช้ความพยายามเลยนะครับผมนะ ตรงนี้ดัน ดันขึ้น ง่ายๆครับผมง่ายๆเออง่ายๆนะอืม แต่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะครับผมตะกี้ นะท่านผู้ชมไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเนาะ เออเนาะ <laughs> เนาะ หวังว่าจะไม่เห็นกันนะครับหวังว่า โอ้ย โอ้ โห เห็นไหมครับบอก แล้วว่าง่ายๆ เดี๋ยวนะ กล่องอะไรอะ ทุบ เฮ้ย ทุบไปด้วย ไหนดูดิ เคฟ โอเพน นี่หมวกทุกคนวิสาแฮท ไหนดูดิ ดู ไอไอเทม วิสาแฮทวิสานี่ไง นี่ซึมเกมโอ้โคตรเท่เอ๊ะ ที่ โหเรานี่เป็นหล่อจริงเลย โอเคตรงนี้ค่อยค่อย โอ้ เย้ ได้มีกล่องอีกแล้วอุ๊ย เกือบตีกล่อง ตีกล่องตีกล่อง ได้เหรียญสามร้อยกว่าเหรียญซื้ออะไรได้บ้าง ไม่ได้เลยเลยนะครับ <laughs> ซื้ออะไรไม่ได้เลยเขาอย่างต่ำห้าร้อยอ่ะเราใช่สิก็เรามันจนไง ชับ ปั๊บ จะไงต่อไงต่อ ขึ้นไปด้านบนเหรอ ปั๊บ เอ้ย ฮุบ เดี๋ยวนะยังไงต่อเนี่ย อ๋อตรงนี้ตรงนี้อึ๊บ ตรงนี้เออ ไปตรงนี้โอ้โห ตรงนี้ โอ้ย ค่อย ค่อยค่อยนะครับผมค่อยๆมันง่ายง่ายจริงนะ ค่อยค่อยค่อย เดี๋ยวแล้วก็ไปตกลงไปด้านล่างตกลงไปด้านล่างอุ้ย ได้หูแมวผมใส่หูแมวดีกว่าผมชอบหูแมว ใช่ผมชอบแมว เผื่อใครไม่รู้นะครับผมชอบแมว ไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่เข้ารูปบอลเลยใส่ไอ้นี่ไอ้นี่เหมือนเดิมนะครับผม ขึ้นไป ง่ายง่าย ง่าย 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 โอเค ง่ายๆทุกคนเห็นไหมโอ้แป๊บเดียวผมขึ้นมาขนาดนี้แล้ว นะง่ายๆจริงๆวันนี้ เราจะต้องผ่านเกมนี้ให้ได้นะครับทุกคน ก็นะ ก็คือผ่านตอนไหน หรือผ่านไหมก็ ไอเวลาเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะผ่านตอนไหนนะครับ จนกว่าผมจะทนไม่ไหว แล้วก็เลิกเล่นเลิกเล่นเลิกเล่น อะไรอะทำไงอะ ทำไงอะทำไงทำไงทำอ้าวอ้าว ไป ไป
Two thousand years later.
ไปสิ ขึ้นมาหน่อย ขึ้นมา หน่อยหนึ่ง อะไร ขึ้นไปตรงนั้นดีกว่า โอ้ชีวิต Just got so hard, it got so far. Ah, ah! Oh my god, oh my god อะไรเนี่ย โอ้โห จะไปได้ไงครับพี่ Oh my god, Oh my god อี ขึ้นมาได้แล้ว ง่ายง่ายนะ นี่ ขึ้นไปอีกกล่อง เฮ้ย
Oh my god!
ฮะ อะไร No hat equipment เอาไปไป ปีเปลี่ยนอาวุธเหรอแอค เอาใส่มาแล้วเอ๊ะโคตรเท่อย่างกับมาเฟียนะครับผม โอ้โห อะไรอ่ะ เออยังไง What มีพัดลมด้วยเหรอ What What สัก ครู่นะครับผมเนอะ เกมนี้มันไม่เครียดเลยสักนิดนะ เออท่านผู้ชมก็เห็นใช่ไหมว่ามันง่ายจะตายง่ายจะตายนะครับผม ง่าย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 เนาะง่ายง่ายอ่ะ ชึบ ชึบ โอ้ยกดผิด I got so hot เลยก็ อะไร เปิด ใช่ เปิด อะไรอ่ะ อ๋อ เราไป What the เอ้า อะไรวะ You got so hard, you got so far, yeah. What the fuck? Oh my god ขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบ โอ้ ขอโทษนะคะที่พูดคำหยาบไปอะไรนะ อ้าอุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ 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 my god อะไรมันยากขนาดนี้เนี่ย จึ๊บ จึ๊บขึ้นมาดิขึ้นมาค่อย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  ค่อยค่อย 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 ค่อยค่อยมา ค่อยค่อยมาทีละนิดทีละนิดโอเค ปึ๊บ โอ้ my god ทำไมยากจังอ่ะ อ๋อก็นั่นแหละครับถ้าแบบ เป็นชั่วโมงก็แปลว่าผมไม่ผ่าน นะครับผม มันยากจริงๆอึ๊บ
Two thousand years later.
ไม่ไม่ไม่ ไม่ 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 อุ้ยไม่ ง่าย ง่าย ง่ายกับ ง่ายกับผี ง่ายจริงๆนะ จริงๆนะครับผม อะไรเนี่ย ไม่เคยเจอเกมโอ้โห ไม่เคยเจอเกมที่อันนี้เรียกไป obby ปะไม่เคยเจอเกมเดียว obby ที่อุ้ยผวาอะไรแบบกอดที่ผมแบบระแวงแบบอะไรอะทุกอย่างก้าวขุดตกหรือไม่มาก่อนนะ ไม่เคยเลยจริงๆมี map นี้อุ้ย map นี้อุ้ยคุณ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  So hard, it got so at the end, I just be fine. I got so far, I got so far. At the end, it's just a bit ofฉันไปไกลมาก
Two thousand years later.
ง่ายไปสิ โอเคเออเออเออทุกอย่างก้าวทุกอย่างก้าวหวาดเสียวมากหวาดเสียวหวาดเสียว โอ้ my god โอ้ my god ไม่เคยเจอเกมไหนหวาดเสียวขนาดนี้มาก่อนนะครับผมนะเออเยอะ
Two thousand years later.
ก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกลับตัวลาไปที่นี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับที่ไหนล่ะไปต่ออย่าล่วงนี้นะอย่าล่วงอุ้ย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  skill หายไปเลยปึ๊ด อีกเอาเลย อุ้ยได้สามร้อยเลย What the hell โอเค ปั๊บ ปั๊บโอ้ย โอ้ย อีกแล้ว อ่ะ โอเคไม่มีอะไร ต้องเป็นห่วง ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง อะไร อ่ะ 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 อ่ะยังไม่ไกลเท่าไหร่ไปต่อได้นะ ไปต่อได้มั้ง นะโอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้โอ้ ค่อยๆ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 อู้อู้อู้ อู้ อู้ โอ้ ช่วงทรมาน เออ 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 เออผิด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 ไปต่อสิครับพี่ไปต่อเออ ไปต่อ ไปเออโอ้ shit what the fuck อี อีอีอี อี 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 โอ้ my god ไปกันไปกันไปกันอี ขึ้นได้แล้ว yes yes ผ่านช่วงเวลาไอ้ความทรมานแล้วคุณ ไง easy บอกบอกเลย easy easy นะ easy easy ซี่ ซี่ easy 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 ไม่ไม่ไม่ easy ผมบอกว่า easy มันก็ต้อง easy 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 ไปแล้ว พี่พี่พี่ กูไม่